สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแบบจำลองอะตอมหรือวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมนะคะ เนื่องจากอะตอมเนี่ยมีขนาดเล็กมากในปัจจุบันที่มีเครื่องมือทันสมัย ก็ไม่สามารถมองเห็นระดับอะตอมได้ค่ะ ซึ่งรูปแบบของอะตอมในปัจจุบันที่เห็นว่ามีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆเนี่ยเป็นแค่แบบจำลองที่มาจากการทดลองวิทยาศาสตร์เท่านั้น โดยวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมก็มีการพัฒนามาดังนี้เลยค่ะ เริ่มที่คนแรกนะคะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปด ดอลตันได้อธิบายว่าอะตอมเป็นทรงกลมมีขนาดเล็กมากไม่สามารถทำลายได้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ทอมสันได้ให้คำอธิบายว่าอะตอมนั้นประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุบวกและลบกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ และรัทเทอร์ฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ได้ให้คำอธิบายว่าในอะตอมประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่มีโปรตอนเป็นประจุบวก มีนิวตรอนที่ไม่มีประจุ รวมกันอยู่ตรงกลางของอะตอม และล้อมรอบด้วยอิเล็กตรอนที่มีประจุเป็นลบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โบร์ได้ทำการทดลองและพบว่านิวเคลียสของอะตอมประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอน โดยมีอิเล็กตรอนโคจรล้อมรอบเป็นระดับขั้นพลังงานที่แน่นอน หลังจากนั้นมานักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านได้ลองนำทฤษฎีและคิดค้นแบบจำลองอะตอมในรูปแบบต่างๆ จนมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ได้ข้อสรุปว่าแบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอกเป็นแบบจำลองอะตอมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด โดยอธิบายว่าอะตอมประกอบไปด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียส โดยบริเวณที่กลุ่มหมอกทึบจะพบอิเล็กตรอนมากกว่ากลุ่มหมอกจางค่ะ